สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
พอ StartYup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ เราอยู่ด้วยกันกับพี่โสพล โสภณ ศุภมั่งมีแห่งออมมานีและน้องหมี Infinity Podcast สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่รอบนี้แบบ ต้องบอกเลยว่าอ่ะเผื่อท่านผู้ฟังยังไม่รู้นะคะ ล่าสุดเนี่ยแอปพลิเคชันที่แบบว่าเราใช้เมาส์แตกเราใช้เป็นเหมือนกับ host ในการปล่อยของของเราเนี่ย ล่าสุดก็คือจริงๆถูกซื้อไปนานแล้วนะโดย Spotify นะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นแอปพลิเคชันใหม่ไปแล้ว ชื่อว่า Podcasters ท่านสนใจท่านลองไปเล่นได้นะ อันนี้ไม่ใช่สาระค่ะ อยากเมาส์เฉยๆ
คือเมื่อกี้พอดีก่อนที่จะเข้ามารายการครับ ผมก็จะเจอ technical difficulty นิดนึง กดลิงก์แล้วแบบ อ้าว อะไรวะ ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะกว่าจะปรับตัวได้ แต่ว่าก็นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลองไปดูเนาะ Podcaster จาก Spotify นะครับ ตอนนี้เหมือนคล้ายๆว่าเปลี่ยนเป็นสีม่วงใช่ไหม
บอกว่าเอ๊ะพอพี่โสพลบอกเฮ้ยเจอแบบความยากลำบากทางด้านเทคโนโลยี ก็มีความรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะผลุออกมาจากปากของอดีต
อือฮึ
แปลกมาก
มันเป็นเหมือนคล้ายๆ learning curve อะขออัปเดต Bing นิดนึงเขาเพิ่งลงข่าว
อ่ะ
Active Daily User Reach 100 ล้านคนไปแล้ว ซึ่ง1ใน3เป็นลูกค้าใหม่ แน่ ลูกค้าที่ไม่เคยใช้ Bing มาก่อน ซึ่งถือว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะ เขา เอา ChatGPT มาไว้ข้างหลัง Bing เนาะ แล้วก็คนก็อยากไปลองใช้อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ reach 100 ล้าน 100 ล้าน Daily Active User นะ ถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีสำหรับ Bing นะครับ ก็ทีม Bing นะครับผมก็ ปรบมือให้เนาะ ก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนคล้ายๆกับลมกำลังพัดมาละ ทางเขาก็หวังว่าจะขึ้นมาต่อกรกับ Google ได้ในรอบนี้ ใช่ๆอัปเดต Bing นิดนึง แต่ว่าก็นะ รอบนี้ดูเอาจริงเอาจัง ดูเหมือน เป็นไปได้เว้ย อะไรอย่างงี้
ตลกมากคือเริ่มต้นด้วยบิงเนาะเริ่มต้นด้วยสิ่งหลายๆอย่างแต่วันนี้จะพูดในเรื่องประเทศที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรมากว่าไง
ไม่คือจะบอกว่าไม่เกี่ยวก็ไม่ได้แล้วช่วงนี้เทคโนโลยีมันขึ้นขึ้นลงลงนะผมว่าแต่ว่าที่เป็นข่าวล่าสุดก็แบบอ่ะอย่าง Tesla อะไรเงี้ยใช่ไหมที่อีลอนมัสก์มันประกาศของบริษัทใช่ไหมที่รายงานอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยคนก็คาดหวังมาเยอะใครไปเยอะอะไรเงี้ยครับว่าเฮ้ยแบบจะประกาศผลิตภัณฑ์ใหม่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ก็กลายเป็นว่าพออีเวนต์ผ่านไปหุ้นก็ร่วงลงอะไรเงี้ย6%ก็วันนี้ครับก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องรถไฟฟ้านี่แหละ เพราะว่าที่จริงแล้วอะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรถไฟฟ้าถือว่าฮอตพอสมควรเนาะในประเทศไทยเองก็เริ่มส่งมอบกันไปค่อนข้างที่เยอะ BYD ก็เริ่มส่งมอบกันไปเพราะว่ามีการจองใช่ไหม Tesla ก็มีการจอง ช่วงปลายปีป่ะจำไม่ผิดก็ตอนนี้เราก็จะเห็นรถไฟฟ้านะครับตามท้องถนนเยอะขึ้นเนาะน้องมีสังเกตไหม
คือจะมีที่ทำงานมีน้องคนหนึ่งชอบดูเรื่องรถเราก็เขาชวนดูเราก็ดูบ้างก็สังเกตนะว่าเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มคุ้นชินแต่ก่อนเจอเทสลาตื่นเต้นคุณพี่
มันโอเคแต่ว่ารถไฟฟ้ามันก็ยังถือว่าเป็นเทรนด์ที่น่าจับตามองนะครับผมแล้วก็อย่างบ้านเราเองก็ เริ่มมีกระแสมากขึ้นเนาะก็จะมี ที่ชาร์จมีอะไรต่างๆนานาตามห้างตามสถานีปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยครับก็มีเยอะขึ้นก็ถือว่าใครมีรถไฟฟ้าตอนนี้ก็เริ่มสะดวกสบายมากขึ้นส่วนผมเองจะรออีกประมาณ10ปีเดี๋ยวค่อยซื้อ
ถูกต้องนะเพราะว่าอีลอนมัสก์ยังพูดเองเลยว่ากว่าที่รถมันจะ perfect นะหมายความว่าชนชั้นกลางเอื้อมถึงคือพี่โสพลนี่
<laughs> อ่า
เราก็พูดว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วไปแล้วนะช่วงนี้เนาะ
ใช่ครับเราก็มนุษย์เงินเดือนทั่วไปเราก็ชนชั้นกลางทั่วไปนี่แหละ
ก็ การลงไปแปลว่าอีลอนมัสก์บอกพอรุ่นแรกมาเนี่ยมันทั้งเรื่องเทคโนโลยีก็จะไม่ perfect แถมแพงอีกพอรุ่น2ก็คือปรับจากรุ่นแรกอีลอนมัสก์บอกรอสักเวอร์ชัน3ซึ่งตอนนี้พี่โสพลก็รวมทั้งเดียนก็อาจจะกำลังรอเวอร์ชัน3นะคือรถเนี่ยมันราคาสูงเราเนี่ยจะไม่ยอมเป็น
อืม
early adopter เด็ดขาดอ่ะต้องบอกให้ฟังนิดนึงคำศัพท์เทคนิคนะคะ early adopter คือนึกภาพทุกท่านพวกเปอร์เซ็นต์แรกๆอะค่ะที่จะใช้ของที่แบบออกใหม่สมมติ Tesla ออก early adopter นี่คือซื้อก่อนเลยนะหรือว่าแบบ MacBook ออกใหม่
อืม
early adopter จัดก่อนเลยนะคะเราก็จะเป็นกลุ่มหลังจากนั้นไปสักพักรอจนคนทั่วไปมีก่อนนะคะเราก็เริ่มจะมีกับเขาบ้างประมาณ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราเป็น mass เราเป็นมนุษย์ mass นะครับก็คือรอให้ทุกคน test ก่อนแล้วก็ค่อย ค่อยเข้าไปเพราะว่าอย่าง หลังๆเราเห็นข่าวอย่างพวกแบบBYD ไปชนเกาะกลางถนนแล้วแบบต้องเปลี่ยนแบต800,000 900,000อะไรเงี้ยครับแล้วประกันก็ไม่จ่ายเนาะก็คือคืนเงินประกันให้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า มันเกินทุนเออเพราะฉะนั้นก็สุดท้ายก็เลยแบบกลายเป็นว่าเป็นประเด็นกันใหญ่ใหญ่โตนะช่วงนี้เพราะว่า เราไม่รู้ว่าค่าเปลี่ยนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันเท่าไหร่คือมันยังมีอะไรอีกเยอะแยะไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วกันครับก็สำหรับใครที่ซื้อรถไฟฟ้าครับผมก็ดูแลให้ดีนะครับผมเรื่องประกันเรื่องอะไรก็ตอนนี้มันก็ยังไม่นิ่งเนาะนั่นแหละวันเนี้ยเราจะมาคุยเรื่องไฟฟ้านี่แหละรถไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าที่จริงแล้วอะตอนเนี้ยครับถ้าสมมติเราพูดถึงรถไฟฟ้าเนาะเราจะมองประเทศหนึ่งที่ ถือว่าเป็นผู้นำอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าซึ่งก็เป็นใครไม่ได้ครับนอกจากจีนนะครับพี่จีน ซึ่งพี่จีนเนี่ยตอนเนี้ยถามว่าส่งออกรถไฟฟ้าเยอะไหมยอดขายของเขาเนาะปีที่แล้ว อยู่ที่ประมาณ 6.8 ล้านคือเติบโตมาจาก 1.3 ล้านนะครับมาเป็น 6.8 ล้านภายในช่วงเวลาเพียงแค่2ปีที่ผ่านมา แล้วก็สถิติเนี้ยทำให้จีนนะครับเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ8ปีติดต่อกันเอาง่ายๆอ่ะ อเมริกาขายไปแค่800,000คันอ่ะในปี2022อ่ะแต่เมืองจีนขายไป6.8ล้านคันอ่ะคนละเรื่องอ่ะเยอะมากต่างกันมากนะครับแล้วก็คนจีนก็ค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นในการซื้อรถไฟฟ้าเนาะก็วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเฮ้ยทำไมมันถึง ทำไมจีนมาถึงอยู่จุดนี้ได้แล้วก็ทำไมเขาถึงแบบก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของตลาดอุตสาหกรรมเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าได้ก็ประเทศจีนนะครับเริ่มเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle เนี่ยตั้งแต่ปี 2000 นะผมซึ่งตอนนั้นเนี่ย นี่เราย้อนไปตั้งแต่ปี 2000 ก็คือประมาณ 23 ปีที่แล้วนะ ก็ตอนนั้นน่ะจีนน่ะเริ่มมีอุตสาหกรรมรถยนต์ทั่วไปแล้วกันรถยนต์สันดาปเนาะตอนนั้นรถยนต์สันดาปก็ถือว่ามาชัวร์แล้วก็คือแบบเติบโตมามีเจ้าตลาดอะ มีญี่ปุ่นมีเยอรมันมีอเมริกาอะไรเงี้ยมีรถยุโรปซึ่งรถยนต์น้ำมันทั่วไปอะครับถ้าสมมุติว่าเราพูดถึง Toyota หรือว่าแบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือใช่ตอนนั้นนะครับจีนเองอะอุตสาหกรรมรถยนต์อะก็มีนะก็มีรถยนต์ของจีนพอเขาพูดถึงแบรนด์รถยนต์ของจีนปุ๊บคนจะยังไงส่ายหน้ารู้สึกว่าโอ้เชื่อถือไม่ได้หรอกซื้อรถยนต์จีนนี่คือแบบพร้อมมันคงจะเสียง่ายเลยประมาณนี้คือในมุมมองของเราอะในตอนนั้นอะรถของจีนหรือว่าอะไรก็ตามอะที่เป็นผลิตภัณฑ์ของจีนอะมันดูไม่มีคุณภาพอะน้องหมีจำได้ปะถ้าแบบย้อนไปเมื่อประมาณ20กว่าปีก่อนเรารู้สึกแบบนั้นไหมเออนั่นน่ะคือตลาดแบบไฮบริดก็มีแหละแต่ว่ามันก็จีนเองก็ไม่ได้เป็นเจ้าตลาดในเวลานั้นก็คือถึงว่า
อืม
Electric Vehicle เนี่ยครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันแบบกระแสครับมันกำลังเริ่มมาจีนเองอะครับพอผลิตพวกรถยนต์ทั่วไปอะครับรถยนต์น้ำมันเนี่ยสู้กับแบรนด์อื่นไม่ได้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับกำลังเริ่มเป็นกระแสมี GM ทำบ้าง Toyota ทำบ้างนิดๆหน่อยๆเหมือนคล้ายๆกับเป็นแค่ research project อะนิดๆหน่อยๆแล้วก็จีนก็เลยอ่ะลองดูให้แบบเฮ้ยมันอาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะอะไรเงี้ยครับเพราะว่านอกจากจะไม่ใช่แค่เปิดโอกาสสู่การเป็นเจ้าตลาดเท่านั้นแต่ยังช่วยแบบ ลดปัญหามลภาวะในอากาศที่จีนกำลังเผชิญอยู่ด้วยในจังหวะนั้นลดการพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันนะครับจากประเทศอื่น แล้วก็ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศด้วยก็คือเขามองเห็นแหละว่าถ้าสมมติเขาทำรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยให้เป็นเมนได้เป็นเจ้าตลาดได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้หมดก็เหมือนเป็น win-win situation เนาะสุดท้ายโครงการพัฒนาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ถูกบรรจุไว้ในแผนพัฒนาประเทศ 5 ปีของจีนตั้งแต่ปี 2001 นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการลงทุนของรัฐบาลนะครับคือรัฐบาลจีน อย่างที่เรารู้เนาะเขาจะมีแผน 5 ปีถูกไหมทุกๆ 5 ปีเขาก็จะปรับแผนแบบอุตสาหกรรมแบบแผนวางแผนว่าประเทศมันจะก้าวไปทางไหนอะไรเงี้ยครับตอนนั้นนะครับแผนเขาก็เริ่มวางไว้สำหรับเรื่องไฟฟ้าพอปี 2007 เขาได้แรงหนุนครั้งใหญ่เลยนะครับจากผู้ชายที่ชื่อว่านกังนะครับว่านกังเนี่ยเป็นวิศวกรยานยนต์ที่ทำงานให้กับรถยนต์ Audi เนาะในเยอรมันมานานแบบนับ10ปีเลยตอนนั้นแล้วก็ได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนกังเป็นคนที่เชื่อในรถยนต์ไฟฟ้าคือเขาเป็นคนที่แบบโหยคลั่งไคล้อะในรถยนต์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยเคยแบบไปขับรถยนต์แบบลองขับรถยนต์เทสลารุ่นแรกๆอะโรสตาอะไรเงี้ยครับในปี 2008 จุดนั้นเองนะที่ทำให้จีนนะครับทุ่มสุดตัวเลยไปกับรถยนต์ไฟฟ้าเพราะว่าพอว่านกังขึ้นมาเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนเนี่ยเขาก็แบบอ่ะแม่งใส่สุดอะแล้วก็กลายเป็นว่าตั้งแต่ปี 2008 นะครับก็กลายเป็นว่า มันก็รถยนต์ไฟฟ้าก็อยู่ในแผนพัฒนาของประเทศตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา รัฐบาลนะครับทำอะไรบ้างรัฐบาลจีนก็เราต้องบอกว่ารัฐบาลจีนมันเป็น unique นิดนึงเนาะมีเนาะเพราะว่ามันเหมือนแบบ นโยบายมันต่อเนื่องอะแตกต่างจากบ้านเราที่แบบว่าพอเปลี่ยนผู้นำทีนโยบายมันก็ขาดตอนถูกเปล่า หรือว่าแบบหลายๆประเทศก็จะเป็นเหมือนๆกันแบบนโยบายแบบมาขาดตอนอะไรเงี้ยครับก็ ไม่ได้มีความต่อเนื่องเท่าไรแต่ว่าของรัฐบาลจีนน่ะมันมีความต่อเนื่องของมันเนาะก็คือแบบพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคนก็ผู้นำก็คือแบบเป็นคนนี้อะไรเงี้ยครับก็ทำให้มีความต่อเนื่องรัฐบาลจีนเนี่ยประสบความสำเร็จในการส่งเสริม การเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าผ่านนโยบายและการอุดหนุนที่หลากหลายนะครับตั้งแต่ปี 2009 คือ รัฐบาลเนี่ยเสนอเงินอุดหนุนทางการเงินลดหย่อนภาษีแก่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับสำหรับการผลิตรถโดยสารประจำทางรถแท็กซี่หรือว่ารถยนต์สำหรับผู้บริโภคครับรายย่อยนอกจากนั้นเนี่ยยังมีแบบ การทำสัญญาจัดซื้อนะครับจัดจ้างสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อให้บริษัทที่ทำรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีรายได้อย่างต่อเนื่องก็คือเหมือนคล้ายๆแบบเอาเงินไปหนุนเขาอะให้เขาแบบอยู่รอดได้อะไรประมาณเนี้ยก็ทำให้มีกระแสเงินแล้วก็ทำให้นอกนั้นก็เก็บข้อมูลพวกแบบรถยนต์ไฟฟ้าไปด้วยเนาะนโยบายต่างๆอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาทำนโยบายการปันส่วน ป้ายทะเบียนรถยนต์ด้วยน้องหมีก็คือว่าในเมืองประชากรที่มีหนาแน่นอย่างพวกแบบเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งอะไรเงี้ยครับที่มีมลภาวะเยอะๆครับถ้ารถยนต์น้ำมันทั่วไปอะปกติแล้วอะมันต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะขอทะเบียนรถยนต์นะอยากจะซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งอะไม่ใช่ว่าจะซื้อได้เลยนะมันก็ต้องรออะไรเงี้ยเพื่อเขาจะจำกัดไอ้ตัวทะเบียนรถแต่พอถ้าสมมุติว่าคุณจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า คุณสามารถซื้อได้เลยเป็นการส่งเสริมนะครับให้คนแบบซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่านโยบายเนี่ยทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มขายได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็บริษัทที่ได้รับผลประโยชน์ก็อย่างแบบ BYD อะไรเงี้ยก็เติบโตเนาะ Great Wall Motor อะไรงี้ก็ถือว่าแบบเติบโตมาจากนโยบายนี้เหมือนกันนะครับ Tesla ตอนนั้นก็เริ่มเข้าไปสู่ประเทศจีนซึ่งข้อดีของรัฐบาลจีนก็คือว่าเขาไม่ได้แบ่งแยกอะครับว่า บริษัทนี้เป็นบริษัทต่างชาติหรือว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทจีนคือถ้าสมมุติ Tesla เข้ามาแล้วถูกกีดกันแล้วบอกว่าเฮ้ยแบบคุณเป็นบริษัทต่างชาติคุณจะไม่ได้รับนโยบายการสนับสนุนอะไรเงี้ย มันก็คงไม่ได้เติบโตขนาดนี้แต่ว่า เขาสนับสนุนแบรนด์ทุกแบรนด์ที่เข้ามาในประเทศแล้วก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้การสนับสนุนนโยบายทางนี้แต่ไม่พอการเอา Tesla เข้ามาครับซึ่ง Tesla เนี่ยมันเหมือนเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นเจ้ารถยนต์ไฟฟ้านะตรงจังหวะนั้นก็ทำให้ แบรนด์ต่างๆนะครับแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ในประเทศจีนเองอะครับก็ต้องเล็งพัฒนาแข่งกับ Tesla ว่าเฮ้ยพอ Tesla ทำแบบนี้คุณต้องทำแบบนี้นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับมีการเชิญชวนนะครับ Tesla มาสร้างโรงงานผลิตในเซี่ยงไฮ้ขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับก็แบบเนี้ยคือเหมือนคล้ายๆกับว่ารัฐบาลก็พยายามแบบ build แล้วก็สร้างนโยบายต่างๆเพื่อที่จะสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า อย่างจริงจังนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ ประเทศจีนได้เปรียบก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ เนาะก็แน่นอนว่าเรื่องของแบตเตอรี่อย่างสมัยก่อนนะครับเรารู้ว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเฮ้ยแบบเจออากาศหนาวแล้วมันไม่สามารถที่จะชาร์จได้แบตมันหมดเร็วอะไรเงี้ยครับเจออากาศหนาวๆเขาก็พยายามพัฒนา Research and Development ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ตอนนี้ครับแบตเตอรี่แบบ LFP อะครับที่เป็น Lithium Iron Phosphate เนี่ยผลิตในประเทศจีนนะครับ1ใน3ของโลกนะแล้วก็ไอ้พวกวัตถุดิบต่างๆที่เอามาใช้อย่างพวกแบบแกรไฟต์ โคบอลต์อะไรเงี้ยครับ ก็ถูกขุดในประเทศจีนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาควบคุมอ่ะพวกวัตถุดิบตรงเนี้ยพวกเหมืองต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ในประเทศจีนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอันนี้เขาได้เปรียบ เป็นข้อได้เปรียบของเขาเหมือนกัน มันเหมือนคล้ายๆกับมีบางประเทศป่ะที่เพิ่งขุดเจอไปอ่ะเพิ่งขุดเจอแร่สำหรับการทำแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าไปอ่ะ ก็อันนี้ก็มีโอกาสที่จะ shift ได้เหมือนกันส่วนของประเทศอื่นๆตอนนี้เหมือนคล้ายๆกับประเทศอื่นก็พยายามจะเลียนแบบประเทศจีนนะครับว่าแบบมันประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็พยายามจะสร้างนโยบายสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งอย่างบ้านเราเองก็เริ่มเห็นใช่ไหมว่ามีนโยบายรถยนต์ไฟฟ้าที่ซื้อแล้วก็สามารถที่ลดหย่อนภาษีได้ถูกไหมเหมือนคล้ายๆว่ารัฐบาลมีนโยบาย
อ่า
ลดภาษีให้อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละเหมือนคล้ายๆแบบมีนโยบายประมาณนี้แต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่เบื้องต้นนะครับว่าข้อได้เปรียบของจีนก็คือเรื่องของนโยบายที่มันต่อเนื่องและมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็มันทำให้การเติบโตของมันอ่ะค่อนข้างที่จะเสถียรสม่ำเสมออะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสมมุติมันเป็นรัฐบาลประเทศอื่นๆมันก็จะมีช่วงต่อรอยแกปอะไรอย่างงี้ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะทำนโยบายพวกเนี้ย
ใช่ใช่
ให้เติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็อย่างประเทศไทยเองก็เดี๋ยวจะมีเลือกตั้งใช่ไหมน่าจะปีนี้ใช่ไหมเดือน5พฤษภาผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นนโยบายที่หลายๆหลายๆพรรคควร จะมองอ่ะคือ มันจะช่วยลด <laughs> พวกแบบภาวะเขาเรียกว่าไงอะภาวะแบบฝุ่นต่างๆในระดับหนึ่งนะผมว่ามันก็น่าจะพอช่วยได้แหละแล้วก็มันก็ช่วยทำให้สนับสนุนพวกอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมรถยนต์เนาะที่อยู่ในเมืองไทยที่แบบตอนนี้ก็เริ่มมีโรงงานเข้ามาเปิดที่เมืองไทยบ้างแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็รอดูกันว่าครับในประเทศไทยเนี่ยจะสามารถที่จะ catch up กับประเทศอื่นๆได้ไหมโดยเฉพาะประเทศจีนซึ่งแน่นอนประเทศจีนเขาไปไกลแล้วล่ะแต่ว่าเราจะตามเทรนด์นี้ทันหรือเปล่าหรือว่าจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็ไม่สามารถที่จะกอบโกยแบบโอกาสนี้ได้ประมาณนี้ครับของประเทศไทย
เดี๋ยวรอดูกันเป็นตอนต่อไป คือเอาจริงรัฐเนี่ยมันมีนโยบายที่หลากหลายเนาะ คือบางอันเราก็ขอตั้งข้อสังเกตอย่างจีนเนี่ย เขาก็ตั้งแต่แบบ AI 2025 และอีกหลายอย่างนะคะ นิเวศ StartYup ของเขาเนี่ยมัน เราก็มองว่าดีนะ ไปพร้อมแล้วมันเห็นการ disrupt จริงๆในประเทศจีนได้ขอโฆษณาขั้นก็คือไปฟังรายการจ้อจีนได้เนาะแบบออกแนวเป็นรายการที่แบบโอ้โหอธิบายว่ามันเปลี่ยนเร็วจริงๆ condition นึงถ้ามองในมุมของเดียนนะคะก็คือว่าที่เปลี่ยนเร็วเช่นนั้นได้เพราะว่าก็เป็นประเทศที่ไม่ได้ปกครองแบบประชาธิปไตยนี่พูดตรงๆเพราะเป็นจีนไงโรงพยาบาลเลยสร้างขนาดใหญ่สร้างได้อย่างรวดเร็วในหลักแบบ60วันหรืออะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ขออนุญาตพูดแบบกลางๆแล้วกันเนาะอย่างบางประเทศเช่นนอร์เวย์อย่างเงี้ยค่ะก็คือภาษีเรื่องแบบรัฐบาลสนับสนุนสุดฤทธิ์เพราะนั้นคนที่ซื้อรถของนอร์เวย์ก็จะมีราคาถูกเช่นเดียวกับของสวีเดนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะขิงกันเองในเครือเนาะว่าแต่เราก็ว่าน่าสนใจที่ว่าคือเนื่องจากตลาดเขาเล็กอย่างสแกนดิเนเวียเนี่ยเราว่าน่าสนใจนะคือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนี้ทุกคนรู้โลกรู้เนาะแต่ว่าด้วยความที่ตลาดเล็กมากอะอุตสาหกรรมหลายอย่างเนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้แบบใช้คำว่าเกิดขึ้นได้แบบจริงจังยกอย่างเช่นอุตสาหกรรมภาพยนตร์คือเขาบอกว่าอย่างเมืองไทยอะเรายังเห็นว่าภาพยนตร์ก็โอเคตอนนี้แบบยังดีเบตกันอยู่นะเผื่อสักตอนนะคะพี่โสพลแต่ว่าอย่างของสแกนเขาพูดเลยว่าคนที่จะทำเป็นแบบอยู่ในพวกสตูดิโอพวกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นเหมือนกับบริษัทขนาดเล็กมากๆแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นแบบมี
อืม
employee อาจจะแบบแค่1คนคือตัวเองอะไรแบบเนี้ยเราก็อธิบายว่าคือเราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเพราะอะไรรัฐที่สนับสนุนแบบรถไฟฟ้าอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยต้องใช้คำว่าอย่างรุนแรงจริงแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ได้ยินชื่อบริษัทนอร์เวย์หรือบริษัทรถยนต์จากสวีเดนที่แบบมาตีตลาดก็เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าจะทำนะของเขาเรารู้สึกว่าเป็นไปได้ยากเพราะตลาดเขาเองก็คือมันเริ่มจุดเริ่มว่ามันเล็กไงอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งของเราทีนี้ก็
อืม อืม
เลยพอกลับมาดูจีนเราว่าเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าอย่าง Ora Good Cat อะไรเงี้ยเนาะที่แบบ
อืม
ตลาดในไทยอ่ะเราว่าโหคือถ้าพูดจริงๆนะพี่โสมมันส่วนตัวไปจีนเนี่ยครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยคือราวปี 2007-2008 ก่อนโอลิมปิกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่รู้สึกว่า จากวันนั้นน่ะจนมาถึงวันเนี้ย เฮ้ยมันไปแบบไกลมากจริงๆอ่ะหรือความสะอาดทุกอย่างแบบเปลี่ยนไปหมดเลยอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันเราก็แบบมาดูที่เราเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<chuckles> อย่าทำเสียงเศร้าสิ
เอาเราเห็นกันไปแปลงจริงเช่นแบบทุกคนมี awareness มากขึ้นอย่างสมัยก่อนแบบการเป็นเกย์อะไรเงี้ยบางทีแบบไม่ได้รับการที่จะเปิดเผยเอา
อืม
2008 นี่ก็อาจารย์มหาลัยยังบูลลี่อยู่เลยนะหมายถึงบูลลี่นักศึกษานี่ล้อเลียนแบบเอ้ยเธอแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าสมัยเนี้ยถ้าพูดอ่ะเป็นเรื่องถูกไหม
อืม
เรายังเห็นแบบพัฒนาการในประเด็นเนี้ยที่คนแบบว่ามีความระมัดระวังแล้วก็ เห็นในสิทธิเสรีภาพมากขึ้นแต่งหญิง
อืม
อะไรเงี้ยแต่งตาม เพศสภาวะตัวเองรับปริญญาแต่ว่า บางอย่างอ่ะมันก็ยังจะต้องมีจุดที่ room for improvement พูดแบบน่ารักนะคะก็
อืม ผมว่าประเทศไทยยังมีอะไรดีๆอีกเยอะแล้วก็เราก็พัฒนามาในทางที่
เยอะ
ดีขึ้นอันนี้คือผมก็มองนะว่าเด็กๆรุ่นใหม่ๆมี awareness ที่ดีขึ้นนะครับผมก็อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะก็อันนี้ผมว่า
อืม
บ้านเราเองอะครับมันเหมือนคล้ายๆกับว่าอาจจะช้ากว่าที่อื่นๆไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยแบบเราตกไปเลยหรือว่าเราไม่พัฒนาเลยมันก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่า เราอาจจะมีแบบสะดุดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับซึ่งผมเชื่อว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะทางที่ดีแล้วก็หวังว่าไอ้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าแบบฝุ่นควันปัญหาฝุ่นควันอะไรเงี้ยครับมันจะได้รับการแก้ไขสักทีนะครับผมใน ใช่ในรัฐบาลรุ่นต่อไปเนาะ
จนจบก็คืออย่าลืมไปซื้อรถไฟฟ้าใช้กันนะคะทุกท่าน ถ้าท่านรวยท่านช่วยรักโลกด้วย
ครับ
นี่ เอาไปแต่เดี๋ยวแน่นอนทั้งน้องบีพี่โสพลคงซื้ออ่ะแต่เดี๋ยวขอรอ
<laughs> ซื้อแน่นอนซื้อแน่นอนคืออย่างผมอะผมซื้อแน่นอนผมเพียงแต่ว่า
อ่ะ รอเนาะ
รอให้มันเป็นจังหวะที่ดีๆคือแน่นอนว่าซื้อรถไฟฟ้ามันไม่จบแค่รถไฟฟ้าไงมันต้องไปดูเรื่องประกันมันไปต้องไปดูเรื่องแบบอะเต้าชาร์จต่างๆนานาเพราะว่าแถวบ้านมันไม่มีไง
อืม
แล้วพอถ้าสมมุติว่าเฮ้ยแบบเกิดไฟหมดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ยากนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับแถมไม่พอลงรถก็ต้องมานั่งแปลงอะไรต่างๆนานามันก็เลยแบบมันมีความคิดเยอะนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าแน่นอนปลายทางแล้วยังไงก็ต้องรถไฟฟ้า
อ่า
สุดท้ายแล้วอา
พูดมาทั้งหมดก็เป็นเหมือนแมวกวักซื้อนะจ๊ะที่รักนะ
ซื้อครับซื้อเถอะ
ซื้อ นะคะโอเคท่านผู้ฟังอย่าลืมนะจ๊ะที่รักท่านผู้ฟังที่รักซื้อนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนแหมถึงเวลาละทุกท่านเราลากันไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่รอบสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ